สวัสดีครับ สิ่งเล็กน้อยที่บางเทื่อเฮานะครับบ่ได้ตั้งใจให้มันเกิดนะครับ แต่ว่าบางเทื่อนะครับ มันก็มีอุบัติเหตุนะครับภายในคอกเฮาที่บางเทื่อนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆตามมานะครับ ก็คือมื้อนี้นะครับงัวตัวสีขาวๆนะครับ ตัวสีขาวนี่ครับมีปัญหาเรื่องนะครับอาจจะเหยียบหางกันนะครับเหยียบหางกันแล้ว หรือว่าอาจจะหยอกกันลักษณะใดก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้อยู่นะครับ ปรากฏว่านะครับพ่อตา เขาเหยียบหางกันแล้วนะครับก็ปรากฏว่าหางเขานะครับขาดไปเลยครับขาดเลยคือขาดปลายนะครับ ถ้าเป็นงัวเฮาขายเนื้อก็บ่ซีเรียสหรอกครับ เพราะว่า มันนั่นนะเป็นปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคือว่าเป็นงัวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นงัว แม่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นงัวแม่เนี่ยนะครับจะมีปัญหาคือราคาแบบสิตกไปหลายเลยนะครับ เนี่ยลักษณะจังซี่ครับ คือเหยียบหางกันขาดนะครับ เหยียบหางกันขาดเลยนะครับกระเบื้องนะครับตัวนี้ก็เนี่ยนะครับ ขาดไปนะครับถ้าเมื่อเช้านี่สิเลือดเต็มนะครับตัวนี้ เลือดจะเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้มันก็หายแล้วนะครับ อันนี้ก็แห้งไปเรียบร้อยบ่บวมบ่มีอาการบวมกันหยังก็มีแน่เล็กน้อยนะครับถ้าให้ดีก็ฉีดยาแก้อักเสบให้เขาก็ดีครับ แต่ถ้าฉีดก็บ่เป็นหยังครับ เมื่อเช้านี้เลือดเต็มตัวครับผมเอาน้ำเอาหยังมาเช็ดให้เขาซื่อนะครับ เลือดเต็มตัวเลยนะครับเลือดเต็มเพราะว่าเขาแกว่งหางนะครับกว่าเลือดเขาจะหยุดก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ นี่แหละครับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่นะครับที่มันเกิดภายในคอกของเฮานะครับ บางเทื่อเฮาก็บ่ได้ตั้งใจให้เขามีปัญหาหรอกนะครับ แต่ว่า มันก็เกิดนะครับฉะนั้นนะครับเฮาก็ ต้องยอมรับนะครับก็เลยมาเว้าสู่ฟังนี่แหละครับว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดในคอกงัวนะครับ ถ้าเฮาแก้เองได้เฮาก็ต้องแก้นะครับ เพราะว่า นะครับเฮาก็ต้องเบิ่งนะครับเบิ่งตามลักษณะแก้ปัญหาตลอดครับในฟาร์มมันบ่มีผู้ใดดอกบ่มีปัญหานะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาก็สิบ่สิผู้เฒ่าเขาเจ้าสิบ่ค่อยได้ใส่ใจเดะนะครับ แต่ถ้าเขาว่าเฮาแบบเริ่มแบบเข้าใจงัวเริ่มเข้าใจจั่งซี้ครับเฮาสิ เข้าใจสัตว์แล้วก็เฮาก็สิ รู้โตนมันนะเฮาก็พยายามหาวิธีการปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยนะครับจนกว่า ปัญหามันสิหายนะครับสำหรับวิธีแก้ของผมตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คือที่แรกก็ว่าสิฉีดยาแก้อักเสบแล้วครับแต่เบิ่งแล้วมันก็ เลือดก็หยุดแล้วนะครับหางก็บ่ได้บวมนะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังครับก็ทายาม่วงแล้วก็ใส่ยากันหนอนไว้แค่นั้นครับบ่มีอันอื่นเลยนะครับ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นถ้ามันยังอักเสบอยู่ก็เดี๋ยวค่อยฉีดยาแก้อักเสบให้เขานะครับแต่ว่าคิดว่า ก็บ่น่ามีปัญหาหรอกครับเหยียบกันถึงกับหางขาดนะครับ เทิงคอกมันแคบแน่นะครับ ก็มีบวมแน่เล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ เขาต้องบวมนะครับเพราะว่าถึงขาดขนาดนี้บ่บวมก็สิว่าจั่งใดเนาะนะครับ แล้วก็เขาก็แกว่งไปมาอยู่นะครับ ก็เป็นการ อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับอุบัติเหตุภายในคอกเขานี่แหละนะครับซึ่ง เขากวนกันนะครับมัน เลือดมันมาติดนำเสานะครับ เขากวนกันนะครับ กวนกันเลือดมาติดนำเสาหยอกกันหยังไปซะละนะ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุก็เลยการเป็นว่าหางขาดไปเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งปลายหางว่าปลายหางที่มันขาดออก เป็นจั่งใดนะครับแต่ว่าเก็บไว้ใส่บุหันนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะฮะ นี่ก็เป็นปลายหางนะครับ ที่มันหลุดออกนะครับ หลุดออกจากตรงมันขาดนะครับ ขาดไปประมาณนิ้วหนึ่งได้นะครับ ขาดประมาณนิ้วหนึ่ง ขาดออกนะครับ ขาดออกแล้วเราก็ มันต่อบ่ได้เด้นะครับ เพราะว่ามันขาดออกเทิงข้ออ่อนเทิงกระดูกอ่อนเลยนะครับ นี่ขาดออกเทิงกระดูกอ่อนเลย นี่ก็วิธีแก้คือผมบอกนะครับก็ใส่ครับว่า ตัวนะครับตัวที่เป็น นะครับ ตัวที่เป็นยาม่วงกับนะครับกับทายาม่วงไว้นะครับตอนนั้นก็ฉีดยาแก้อักเสบแค่นี้นะครับเนาะ เอามาเบิ่งยานะครับยาที่เราใช้ในการทา กันหนอนนะครับ อันนี้เป็นยากันหนอนนะครับยากันหนอนที่ใช้ เนาะสำหรับนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ